มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะเพิ่นมีการจัดแถลงข่าวเรื่องของมูลมังอีสานเทื่อที่ สิบหก เพิ่นใส่ชื่อที่ว่าอีโพผ้าเล่นอีบะผ้าร่ำนะคะเพิ่นมีการจัดแสดงการละเล่นพื้นบ้านอีสานที่โดดเด่นและก็ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครจัดระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์อยู่ที่บริเวณริมห้วยทรายมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ โดยนายวีรรัตน์ธีรมิตรนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเทศบาลนครสกลนครวัฒนธรรมจังหวัดผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครผู้บริหารบุคลากรนักศึกษาและก็สื่อมวลชนเข้าร่วมงานแถลงข่าวและก็พร้อมรับชมการแสดงการละเล่นพื้นบ้านภายใต้ชื่อที่ว่าอีโพผ้าเล่นอีบะผ้ารำซึ่งก็นำการละเล่นพื้นบ้านที่เป็นการสะท้อนเรื่องของวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดสกลนครที่ถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าจากภูมิปัญญาพื้นบ้านผ่านการนำเสนอนิทรรศการภูมิปัญญาการละเล่นพื้นบ้านอีสานที่โดดเด่นและก็มีกิจกรรมเรื่องของการเวิร์กช็อปค่ะนี่คือกิจกรรมนี่บอกคะอีโพผ้าเล่นอีบะผ้ารำนะคะนี่คือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเพิ่นนะคะเป็นการให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะเรื่องของภูมิปัญญาวัฒนธรรมและกับประชาชนที่สนใจก็ได้กระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจเชิงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนอกจากนั้นแล้วก็มีการช็อปชิมเที่ยวนะคะจัดพื้นที่ให้ชุมชนนำผลิตภัณฑ์ของเจ้าของนี่แหละค่ะเอาไปจำหน่ายและก็เสนอข้อมูลทางวัฒนธรรมเป็นการเผยแผ่อนุรักษ์และก็สืบสานวัฒนธรรมในชุมชนได้นำนะคะโดยจังหวัดสกลนครก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครและก็ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์อยู่ที่บริเวณริมห้วยทรายมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครหรือว่าจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็น อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะหรือว่าเพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครก็ได้คือกันค่ะ